สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบจุดห้าเก้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุด หรือว่าทรงตัว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที และก็กลุ่มอาหาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มการเงิน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ JTS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะถูกมาตรการควบคุมระดับที่สาม ให้หยุดการซื้อขายเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อกลับมาซื้อขายแล้ว ทางด้านของราคาหุ้น JTS ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ทางด้านของ KTB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากการรายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกห้า ที่ดีกว่าคาดมาก ทางด้านของเอราวัณ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส เอช อาร์ บวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนจากการที่ศบคนั้นมีมติเห็นชอบในการยกเลิก Test and Go แล้วก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการเข้าประเทศ เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ทางด้านของ Forth Corporation ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะนำบริษัทย่อยก็คือ Forth Vending ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการตู้เต่าบินเข้าตลาดหุ้นในปี หกหก นี้ แล้วก็มีการตั้งเป้าจะขยายตู้เต่าบินให้ครบ สองหมื่น ตู้ภายในปี หกเจ็ด ทางด้านของ F-Smart ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการบันทึกกำไรตู้เต่าบินในปีนี้เป็นปีแรก แล้วก็ยังมีการเตรียมที่จะถือหุ้นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ C-Fresh ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม บวกขึ้นมา สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ASIAN บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของหุ้น ที เค ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ารายได้ในปี หกห้า นี้จะเติบโตได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็ยังมีการเตรียมที่จะประมูลงาน Tele Education ในช่วงไตรมาส สอง ปีนี้ ซึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ทางด้านของ เอส เอ็น ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แป ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการลงทุนเพื่อที่จะขยายกำลังการประกอบเครื่องปรับอากาศเป็น สาม ล้านเครื่องต่อปีภายในปีนี้ ทางด้านของซาบีน่าราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในปี หกห้า นี้จะเติบโตได้ แล้วก็จะเติบโตได้อีกต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสจากกำลังซื้อที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ ที โอ จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นี้จะเติบโตได้แรง โดยตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปนั้นมีการขยายตัว แล้วก็มีการเพิ่มคำสั่งซื้อ ทางด้านของ คิส ราคาหุ้นบวกขึ้นต่อเนื่อง วันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกห้า ว่าจะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ยอดขายฟื้น แล้วก็ได้อานิสงส์จากดีมานด์ที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับตัวกันขึ้นมาได้แรง แล้วก็ทางด้านของราคาบิตคอยน์ก็มีการปรับลงมาเมื่อวานนี้ ก็เลยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้น เอ็กซ์ พี จี วันนี้มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ อาร์ พี เอช ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ดับเบิลยู ติดลบไป สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ปรับตัวกันขึ้นมาแรง ก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรงบไตรมาสหนึ่งปีหกห้าที่คาดว่าจะเติบโตได้แรง ทางด้านของดูโฮม ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กดดันมาจากคาดการณ์ที่ว่ากำลังซื้อนั้นมีโอกาสที่จะชะลอตัวลง หลังจากเงินเฟ้อมีการพุ่งตัวขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ